อาบน้ำแนวมันรักษาความสะอาดมันมันใช้มันใช้น้ำลายมันเหยียบมันมันรักษาความน้ำลายมันสะอาดกว่าน้ำลายอะไรดีเดึงดีดึงดีชอบมันอ่ะแมวห่อแฝดหรือแมวเราแฝดแล้วไปแล้วเราเนี่ยผ่อนคลายกับแมวเนี่ยให้ดีกว่าก่อน หนีหนีนนา่นลค่ะ้วไม่็อือะชอบแไมเออนี่นี่คือแมวเรานะเหนื่อยกับการหยอกแมวไม่ได้ออกไปหลอกเด็กๆที่ระบาย ออีกแนี่นี่ว้าวระเป๋าโอ้ยกะเป๋าวัเล่นของกันเองแน่ันต้มยห่ใ่แมวมันเห็นตนะโมเลยเออทำไมอ่ะมันนี่ว่าใส